แล้วเสร็จแล้ว
วันนี้นะคะเราพาเด็กๆมา ช่วยกันกรอกข้าวใส่
ของฉัน
กระสอบนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ รอสี รอลูกค้าสั่งนะคะ ข้าวนี้เป็น เมล็ดพันธุ์ที่เราไม่ได้คัดนะคะ เป็นข้าวที่เราใช้รถเกี่ยว ใช้สำหรับการสีเป็นข้าวสารนะคะ แปลงนี้ ก็มีพี่วุฒิ มีพี่แต่ มีพี่กาย มีฟ้าใส มีตากับยาย ดีฟ้าใสทำอะไรคะ ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ อ๋อ ได้เยอะจังเลย อันนี้คือเขาทำเองนะคะ กระสอบนี้หญิงฟ้าใส เป็นคนทำเองคนเดียวใช่ไหมลูก ทำเองใช่ไหมคะ
อาจ้า
ใช้จ้าเก่งมากเลยค่ะ โอ้โห เขาทำอย่างนี้เหรอคะ เสร็จแล้วทำอย่างนี้เหรอลูก
อะไร
เขาเรียกว่าทำอะไรคะ
อะไร
เอาใหม่ เขาเรียกว่าทำอะไรลูก ฮะ ฟ้าใสเขาเรียกว่าทำอะไรลูก
กำคันตี
กรอกข้าว เขาเรียกว่ากรอกข้าว
หาคันตี
กรอกข้าวอินทรีย์ โอ้โห เก่งที่สุดในโลกเลยค่ะ เขารู้ว่ากรอกข้าวอินทรีย์นะเนี่ย คนเก่งนะคะ ทำทำอ่า ขยัน ขยัน
ยัง
เด็กๆขยัน
ยังยัง
อีหยัง อีหยังมันคือ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ค่ะลูก อ๋อ มันเป็นอันนี้
ค่ะพักกันก่อนเรื่องนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
แม่จะไปก็ขอก่อนไม่จะทำแม่จะไปหัวพักแม่อีก
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวไปช่วยเด็กๆทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะโดนน้องนะลูก มันเข้าตาน้องนะ ทำดีๆ โอเค ค่ะ
เขาวอเลย
เด็กหญิงฟ้าใสขยันมากค่ะ